มาประเด็นอื่นเลยไหม
ได้ค่ะ
มีเมื่อวานมีโพลของมหิดลโพลเนาะ
อืม
ออกมาบอกว่าเอ่อ ถ้าต้องปรับครม.เนี่ยกระทรวงไหนน่าโดนสุด
ค่ะ
น่าจะต้องผ่านตาพี่บัวมาบ้างแล้วล่ะ
อา จริง ๆ ยังไม่ได้ดูละเอียดเลยอะ แต่ว่าเขาถามแค่กระทรวงเหรอ เขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่รวมตัวนายกใช่ไหม?
ไม่รวมไม่รวมเอาแค่กระทรวงพอ
อาๆ ๆไม่ได้ถามว่าอยากเปลี่ยนนายกไหม
เอาถ้าเปลี่ยนนายกด้วยเดี๋ยวจะเป็น
<chuckles>
โอ้โหหนักเลยทีนี้
แล้วเป็นไงคะ กระทรวงไหนมา
กระทรวงก็อย่างที่เรารู้กันดีนะฮะด้วยสถานการณ์ไทยกัมพูชาแบบนี้ที่มาเบอร์หนึ่งเลยก็คือกระทรวงกลาโหม
อา ให้ปรับกระทรวงให้ปรับ
ให้
ครม.
ให้ปรับครม.เนี่ย
กระทรวงกลาโหม
มีกระทรวงกลาโหมเนี่ยนำมาเบอร์หนึ่งเลย
อื
เบอร์สองนี่กระทรวงการคลังเนาะ
มๆ ๆ
เบอร์สามนี่กระทรวงพม
อืม
เบอร์สี่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
และเบอร์ห้ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อ๋อ พาณิชย์ไม่มีแล้วเหรอรอบนี้
หลุดเลยไม่มีแล้ว เอ่อ
<chuckles>
กลายเป็นกระทรวงการคลังมาแทน ไม่น่าแปลกใจนะ ว่าทำไมเป็นกลาโหม
อ๋อ อาๆ
คือสถานการณ์กัมพูชาตอนนี้ทุกฝ่ายมันเพ่งเล็งแบบนั้นจริงๆ แล้วมันก็สะท้อนความ คือประชาชนเชียร์ทหารในพื้นที่ไง
ซึ่งอันเนี้ยคือปัญหาของ
ดูเดือดเหลือเกิน ชอบแบบนั้น
ปัญหาของรัฐมนตรีกลาโหมนะ
เออ
คือทำยังไงจนกระทั่งประชาชนเห็นสองสิ่งนี้มันแยกออกจากกันน่ะ ทั้งที่กองทัพมันอยู่
เออ
under กลาโหม
ใช่
แม้แต่วันนี้นายกเองตอนแถลงอ่ะ ก็พูดในแนวว่าเรากับกองทัพคิดตรงกัน
มิตรกันอยู่ จับมือซีปึกกันอยู่
ซึ่งนี่คือสิ่งที่ไม่ต้องพูดไง
อ่า
คือสิ่งที่ถ้าคุณพูดมันคือโชว์ว่าคุณมีปัญหา
เออใช่
เพราะกองทัพมันคือหน่วยงานของรัฐหน่วยงานหนึ่งอ่ะ
เออ
เออ
<chuckles> นั่นแหละ จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้เนาะ
เออ มันเหมือนกับถ้าคุณเป็น
เออ
ถ้าคุณคุมกระทรวงศึกษา แล้วคุณมาบอกผู้คนว่า โอ๊ย เรากับสพท
อืม
ทำงานด้วยกันดีอยู่อย่างเงี้ย
อืม มันก็สะท้อนว่ามันมีปัญหา
ก็มันเป็นหน่วยงาน under คุณน่ะอืม
เออ
คุณจะ คุณจะไปแยกก้อนได้ยังไง คนอื่นแยกได้ แต่ว่าคุณต้องพูดแยกก้อนเหรอ มันไม่ใช่อ่ะ คุณต้องแสดงให้เห็นว่านี่คือ
อืม
under control อ่ะ
คือตอนนี้มันเหมือนกับว่ารัฐมนตรีกลาโหมกับกองทัพเนี่ยไปกันคนละทางแล้ว
อ่า คน คนเข้าใจอย่างนั้นนะคะ
เออ
ซึ่งก็
ฮะ
ก็ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้ไง
เพราะอะไรคุมไม่อยู่เหรอ
คุมไม่อยู่ค่ะ คุมไม่อยู่
เออ คำเดียวเลยมันคุมไม่อยู่แล้ว
เพราะ เพราะเพราะถ้าคุมอยู่ทหารบางคนจะไม่พูดมากขนาดนี้ค่ะ
เออ
อ่า จะไม่มีท่าทีที่จะสร้างความลำบากให้กับกระทรวงการต่างประเทศเพิ่มขึ้น
ฮะ
อ่า
เออ
โดยที่รู้ว่าได้เสียงเฮจากประชาชน แต่ปกติข้าราชการเนี่ย ถ้าไม่มีไฟเขียวจากผู้บังคับบัญชาจะไม่ออกสื่อนะคะ
อืม ครับ
อืม
โอ้ย ทหารหลายท่านที่อยู่ตรงชายแดนพื้นที่ตอนนี้ก็ออกสื่อเยอะเหมือนเป็นดาราเลย ประชาชนได้นิยมไง
<chuckles>
มันไม่ใช่ว่าผิดหรือถูกนะแต่ประชาชนนิยม
อ่าแต่บางท่านก็ออกมาแล้วพูดดีมากนะอย่างผู้ช่วย
อ่า
หรือว่ารองแม่ทัพภาคสองอ่ะเขาใช้คำว่าผู้ช่วยหรือใช้คำว่ารองเนี่ยแหละแม่ทัพภาคสอง
ครับ อืม
ที่ที่เป็นคนที่พูดภาษาเขมรได้แล้วเราได้รับมอบหมายให้ไปเจรจาจำได้ไหม
ครับ ครับ
เราก็สำเร็จด้วยก็คือสุดท้ายก็ยอมลดลดกำลังกันใช่ไหมก็ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาทั้งสามระดับ
อืม ครับ
ท่านนั้นน่ะให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐไว้ดีมากๆนะก็คือก็คือวางหลักว่าแน่นอนทหารเนี่ยพร้อมรบอยู่แล้วแต่ว่าการที่ไม่รบได้นั้นคือความสำเร็จ
ครับ อืม
การไม่รบได้นั้นคือความสำเร็จแล้วแล้วท่านก็บอกว่าผมไปงานศพลูกน้องมาเยอะ
ครับ
แล้วเวลาที่คนบอกว่าโอ้ทหารพลีชีพเพื่อชาติภาคภูมิใจเนี่ย
อืม
ท่านบอกเลยว่าคุณรู้ได้ไงว่าเขาภูมิใจเขาตายไปแล้วอะ
อืม
โอเคคนแนวหลังอาจจะพูดว่าภูมิใจคนในครอบครัวเวลาสื่อมาถามก็อาจจะบอกว่าภูมิใจแต่สภาพจริงๆเป็นยังไงนะแล้วท่านก็เล่าว่าลูกน้องแต่ละคนที่ตายไปเนี่ยผมก็ต้องดูแล
ครับ อืม ครับ
จนกระทั่งลูกเขาเรียนจบ
อือฮึ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากอยากให้เกิดการเสียเลือดเนื้อดังนั้นถ้าเกิดว่ามีวิธีที่จะคลี่คลายปัญหาโดยไม่ต้องรบนั่นคือดีที่สุด
ครับ
อืมก็
ก็ถือเป็นการสื่อสารที่ดี
ก็ก็พูดไว้ดีใช่
อ่า ไม่ได้ไล่ให้ไปรบนะ ไม่ได้พร้อมจะไปลุยนะ
อืม
เออ อันนี้แหละกระทรวงแรกเลยกระทรวงกลาโหม ที่คนเขาบอกอยากให้เปลี่ยนส่วนแล้วก็มีกระทรวงการคลัง แล้วก็กระทรวงกระทรวงพมเนาะ พมนี่ก็คือคุณท็อปวราวุธ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอันนี้ก็งงนะว่ามายังไง
งง เอ
<laughs> แต่งงอย่างงงสองอย่างคือหนึ่งไม่มีพาณิชย์
อ ครับ
สองคือไม่มีมหาดไทยใช่ไหม
ไม่มีมหาดไทย
แต่ทำไมกระแสข่าวนี่บอกว่า
จะเปลี่ยนให้ได้
มีมีชื่ออยู่กระทรวงเดียวเลยเนี่ย
อืม
อ่ากระแสข่าวบอกมีชื่ออยู่กระทรวงเดียวเลยไปดูความเคลื่อนไหวกันบ้างไหมคะตอนนี้รัฐมนตรีมหาดไทยไปทำอะไรอยู่ที่ไหน
เมื่อเช้านี้ไปช่องบกอุบล
อีกแล้วเหรอ
ร่วมคณะท่านองคมนตรี
อ่าเมื่อวานยังอยู่อุดรอยู่
อ่าใช่
เราก็บินไปนอนเห็นเห็นเห็นท่าน
โพสต์เฟซบุ๊กอยู่
เอ่อ ท่านอนุทินโพสต์ว่าอะไรนะบินจากอุดรไปนอนอุบล
ครับ
ก็คือขับเครื่องบินไปเองเพื่อไปนอนที่อุบลนะคะเช้านี้มีภารกิจ
อืม ครับ เนี่ยนะฮะ
เป็นพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีค่ะ
ครับ
ไปลงพื้นที่ชายแดนช่องบก
อืม
นะคะที่อำเภอน้ำยืนอุบลเนี่ยแหละ
ครับ
ก็มีการอัญเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะพระราชทานแก่เจ้าหน้าที่ทหาร
ครับ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคสอง
อืม
พร้อมพระราชทานขวัญและกำลังใจน้อมนำพระราชกระแสห่วงใยและกำลังใจมายังประชาชนหมู่บ้านชายแดนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและฝ่ายทหารในการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คุณอนุทินชาญวีรกูลไปลงพื้นที่เพื่อรับท่านองคมนตรีนะ
อืม
อืม
แล้วก็
ก็มี
อืม
ประชาชนมาค่ะ
มีทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสอง ร่วมอยู่ด้วย
อืม อ่า
นะฮะ เออ
ท่านที่ออกสื่อบ่อยๆนี้ใช่ไหม นะคะ
<laughs> อ่ะด้วยอำนาจหน้าที่
แล้วก็หลังอัญเชิญสิ่งของพระราชทานนะคะ ก็มีรายงานว่าท่านองคมนตรีก็ได้ล้อมวงพูดคุยกับท่านอนุทิน
ครับ
รองผบทบแล้วก็แม่ทัพภาคสอง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี
อืม
ปลัดมหาดไทย และอธิบดีกรมการปกครองค่ะ ก็คุยกันถึงสถานการณ์นี้นะ ก็เป็นภาพของการลงพื้นที่ชายแดนอีกครั้งหนึ่งเอาเอา
ครับ
เอาเป็นว่าตั้งแต่คุณอนุทินกลับมาจากเจนีวาเนี่ย อยู่ชายแดนมากกว่าอยู่กรุงเทพนะ
อืม ลงตลอดนะ
ใช่ไหม อืม
อยู่พื้นที่อีสานตลอดอยู่ใกล้ๆชายแดนตลอด
ค่ะ แต่ประเด็นการเมืองก็ตามไปทุกที่นะ
อืม
วันนั้นจำไม่ได้แล้วจังหวัดอะไรเนี่ย ผู้สื่อข่าวก็ไปถามถึง
เมื่อวานไหม ถ้าเมื่อวานอุดร
ก่อนวันนั้นอีก
ก่อนหน้านั้น
สัปปลายสัปดาห์ที่แล้ว
อุบลช่องบก
ที่ ที่มีที่มีคำว่าพร้อมครับน่ะ
ถ้ามีคำว่าพร้อมครับ
เออ เรามีคลิป เรา เราเปิดดูหน่อยไหม เผื่อแบ็กกราวด์มันจะมีชื่อจังหวัดอยู่นะคะ
อ่า ครับ
อ่ะ ย้อนไปดูประเด็นตรงนั้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นประเด็นที่ผู้สื่อข่าวโยนคำถามไป ว่าถ้าถูกปรับออกจากมหาดไทยพร้อมเป็นฝ่ายค้านไหม
อืม
แล้วก็คำตอบนั้นทำให้เกิดประเด็นต่อเนื่องมาอีกหลายวัน แต่ว่าเราเอาคลิปเก่ามาให้ดูก็ไม่ได้จะให้ฉายหนังซ้ำนะ แต่อยากให้สังเกตปฏิกิริยาสองท่านข้างหลัง
อืม
สุภาพสตรีสองท่านข้างหลัง
ครับ
อ่า จังหวะที่ท่านตอบเนี่ย ปฏิกิริยาของลูกพรรคเป็นยังไงนะคะ ลองดูคลิปค่ะ
อืม
ตอนนี้นายกมีส่งสัญญาณอะไรเป็นเรื่องปรับครม.หรือเปล่า
ไม่มีครับ
มีมีทางเป็นไปได้ไหมฮะว่า นายกจะไม่แจ้งแล้วหักดิบแจ้งเพื่อทราบไม่
ไม่มีครับ
น่าจะมีเหตุการณ์นี้
ไม่มีครับ
นะ
มั่นใจครับ
แล้วถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยพร้อมที่จะไปเป็นฝ่ายค้าน
พร้อมครับ
อย่าเพิ่งท่านรองอย่าเพิ่งไปฮะ นอกนอกนอกจากได้ได้
นี่นี่
ได้ได้คุณสันติ
รบรบกับศัตรูก่อน อย่ามารบกันเอง
ท่านรองอาการได้
ถ้าเราหันมารบกันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ท่านรองฮะ
ไปแล้ว
เห็นสีหน้าของท่านสบิดากับสสแนนไหม
อืม
ตอนที่คุณอนุทินตอบคำถามว่าถ้าถ้าเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้เนี่ยถ้าไม่ได้อยู่มหาดไทยต่อเนี่ยพร้อมไปเป็นฝ่ายค้านไหม
อืม
แล้วท่านตอบว่าพร้อมครับคุณซาบิดานี่อมยิ้มแบบ
เป็นสีหน้าพอใจนะ
ยิ้มกลิ่มเลยสสแนนก็ยิ้ม
อา ครับ
อย่างชัดเจนเป็นสีหน้าแบบเหมือนมันไม่ใช่แค่พอใจอ่ะคุณมันคือ
อืม มันต้องอย่างเงี้ย
สะใจในความชัดเจนอ่ะ
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าทางทางพรรคภูมิใจไทยเขามีแนวทางอย่างไรกันแล้วโบก็ไปเห็นพวกอะไรอะ
ครับ
Facebook ของสสต่างๆหลังจากวันนั้นเนี่ยก็มีโทนเดียวกันหมดเลยนะคือเชียร์เชียร์ในความชัดเจนครั้งนี้
อืม อืม
ชอบ
คือการเมืองก็ต้องมีความชัดเจนแบบนี้แหละ
อ่า
อีกอย่างหนึ่งคือ คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ประเด็นตรงเนี้ย คือมันต้องย้อนกลับไปที่ท่าทีของคุณทักษิณเนาะ ที่บอกว่ากระทรวงมหาดไทยทำงานไม่เต็มที่
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้คนเพื่อไทยเข้ามาทำขับเคลื่อนนโยบาย เฮ้ย แบบนี้มันตำหนิกันนี่
มัน discredit
เออ มันเป็นลักษณะของการ
อ่ามัน คิดว่า
discredit
คิดว่าวันนั้นน่ะมันคือจุดตัดที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีทางเลือกอื่น
อา ใช
นอกจาก
่
นอกจากจะต้องยืนยันแบบนี้
อา
ด้วย ด้วยความที่เป็นการยืนยันใน ในศักดิ์ศรีว่า เอ้ยงานของเราไม่ได้บกพร่อง
ถูกต้อง คำนี้แหละ คำว่าศักดิ์ศรี
ถ้าคุณถ้าคุณจะปรับของเราด้วยการที่คุณไปบอกกับสาธารณชนแบบนี้
อืม
แล้วเราโอเคอ่ะมันแปลว่าอะไร
ก็แสดงว่าเราห่วย
อ่า แปลว่าเรายอมรับ
เราห่วยนะ อย่างงั้นน่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยเขาค่อนข้างชัดเจนตรงนี้
เออ ไม่แล้วคือถ้าเราดูโพลออกมา มันก็ไม่มีใครบอกนี่ว่ากระทรวงมหาดไทยทำงานห่วย
อ่า
เออ
เพราะฉะนั้นด้วย ด้วย ด้วยบริบทแบบนี้มองกลับไปที่พรรคเพื่อไทย
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยจะ
ครับ
จะปรับตรงนี้จริงๆอ่ะ บนนึกไม่ออกว่าเขาจะหาเหตุผลอะไรมาอธิบาย
อืม
ถ้าเกิดว่ากระทรวงอื่นๆที่มีปัญหาอยู่แล้วประชาชนบอกว่าควรปรับเนี่ย
ครับ
มันยังอยู่ที่เดิม
อืม
อ่า แล้วอยู่ดีมาเน้นปรับกับกระทรวงที่ไม่ใช่โควต้าของพรรคตัวเอง
ครับ
แต่แล้วก็เป็นกระทรวงที่ไม่ได้มีปัญหาจริงๆ
อืม
อ่า จะอธิบายยังไง
ครับ
จะอธิบายยังไง
อา
อืม
นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราติดตามข่าว
ค่อนข้างยาก
วันสองวันที่ผ่านมาจะเห็นว่าทางด้านของพรรคเพื่อไทยเนาะ สส ก็ออกมาไล่ ใครไม่พอใจออกจากรัฐบาลไปเลย
อ่า
คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด น่าจะเห็นข่าวอยู่
ค่ะ
ล่าสุดโดนปรามไปแล้วนี่
ใครปราม
อ่า ทางด้านของผู้ใหญ่ในพรรคท่านวิสุทธิ์ชัยณรุณ
อ๋อเหรอ บอกว่าอะไร
เอ่อ ท่านบอกว่าอย่า
บอกว่าต้องให้เกียรติกันอะไรเงี้ยค่ะ
อย่าไปกดดัน อย่าไปกดดันท่านนายกในเรื่องของการปรับครม.อะไรทำนองนี้นะฮะแล้วก็มีรายงานข่าวมาว่ามีการปรามกันแล้ว
อืม อืมอืม
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย มันต้องอยู่ด้วยกัน ถ้ารัฐบาลจะไปได้อะ <chuckles>
จริงหรือเปล่า ไหนลองนับนับดูไหม
เท่าไหร่ ตอนนี้มันสามร้อย อ่ะ ผมตีให้สาม
คือรู้ว่าถ้าตัดออกไปหก ตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะหกเก้า
หกเก้า
หกเก้าเสียงเนี่ย
อ่า
มันก็จะเหลือสองร้อยห้าสิบกว่าถูกไหม
ถูกต้อง อยู่ได้เหรอแบบนั้นน่ะ
ปกติมันไม่ได้ ก็เลยต้องก็เลยต้อง
ก็ใช่ไง
ต้อง ต้องคิดว่า เอ๊ะ หรือว่ามีอะไรซุกซ่อนไว้ตรงไหน
ไม่รู้
ถ้าจะปรับเนอะ แต่ แต่ณวันนี้เรายังอ่านใจนายกไม่ได้ไง
ครับ
แต่วันนี้ก็คือมีข่าวมาตั้งแต่เช้าว่าวันนี้จะมีการคุยกันนะ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูอีกอะนะคะแต่ว่าทางพรรคภูมิใจไทยก็มีความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆเหมือนกันใช่ไหม
อืม ครับ
ไม่ว่าวันก่อนจะมีภาพของแกนนำพรรคพลังประชารัฐไปร่วมทานข้าวเหรอคะ กับคุณชาดาบ้าง กับคุณเนวินบ้างที่มีภาพออกมา
แกนนำพรรคพลังประชารัฐกลุ่มคุณสันติพร้อมพัฒน์
ใช่ไหม
อ่า
อ่า แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนะคะ ก็มีคุณอนุทินเนี่ย
ครับ
พร้อมกับผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยก็คือ คือไปลงพื้นที่อุดรธานี
อ่า
ปรากฏว่า
มีสสจากพรรคคุณหญิงหน่อยมารับ พรรคไทยสร้างไทย
สองคน
มาปรากฏตัว
อืม
เออ
ใช่ไหมแล้วก็
นะฮะ
มีกระแสข่าวด้วยว่าสองสสเนี่ยเตรียมย้ายมาร่วมกิจกรรมกับพรรคภูมิใจไทย
ครับ
แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณอนุทินจะเคยออกมาปฏิเสธกระแสข่าวนี้นะคะ
อืม
เราก็บอกว่าเป็นการร่วมกันทำงานเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชน
ครับ
เนื่องจากจังหวัดอุดรธานีไม่มีสสพรรคภูมิใจไทย ส่วนจะมาร่วมกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่เป็นเรื่องของอนาคตและความสมัครใจ
อืม
อ่ะพูดอย่างนี้ก็ฟันธงได้เลยป่ะ
ครับ เอาดูภาพดีกว่า เออ แต่ก็ถือว่าพรรคภูมิใจไทยยังเนื้อหอมนะ แม้ว่าจะมีข่าวว่าถูก เอิ่ม โดนเพ่งเล็งเรื่องปรับครม.อยู่
คือบอกว่าสสของไทยสร้างไทยเนี่ยยังไงเขาต้องหาบ้านใหม่อยู่กันก่อนการเลือกตั้งรอบหน้าอยู่แล้วล่ะใช่ป่ะ
อืม พอพรรคมันสั่นคลอนเหลือเกินนะฮะตัวใหญ่หายไปหมดแล้ว
อืม อืมประมาณนั้นน่ะ ค่ะ ก็ก็หมายความว่าต่างคนก็ต่างมี
เออ
เอ่อ อนาคตในแง่ของขุมกำลังอยู่
อ่ะผมให้ฟันธง ผมให้พี่โบฟันธงปุ๊บ
ค่ะ
คิดว่าปรับไหม ครม.เนี่ยคงจะมีปรับแหละ แต่กระทรวงมหาดไทยยังเป็นคนเดิมอยู่ไหม
มหาดไทยเหรอ อืม
ฟันธง อ่ะ คิดนานเลย
คิดว่าไม่
นี่ไงล่ะ
คิดว่าไม่
เออ เพราะ
เพราะว่าเขาต้องชั่งน้ำหนักทุกอย่างไม่ใช่แค่เสียงในครม.ไม่ใช่แค่นับเอาว่าโอเคเกินมาห้าเสียงโอเคอย่างเงี้ย
เออ
อ่า มันต้องดูหนึ่งสถานการณ์การเมืองนะวันนี้
ครับ
อย่างที่เราเคยบอกอ่ะ มันยังมีพื้นที่เหลือให้กับความระส่ำระสายอะไรอีกหรือเปล่า
อืม
มันยังมีพื้นที่เหลือให้มีศัตรูเพิ่มอีกหรือเปล่า
ครับ
อืม ยิ่งหลังจาก อ่า คดีคุณทักษิณที่เริ่มมีความคืบหน้าเมื่อวัน เมื่อวันศุกร์ใช่ไหม
อืม
มันก็ยิ่งเป็นสัญญาณนะว่าไม่น่า ไม่น่าจะกล้าเสี่ยงกับอะไรแบบนั้น
ครับ เออ
อืม
นะฮะ
คือศึกนอกศึกในอ่ะ
ครับ
อืม เสถียรภาพรัฐบาลต่อให้ไม่มีเรื่องนี้เลยอ่ะ ก็เหนื่อย
ใช
ถาม่ว่าเรื่องไทยกัมพูชาวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
อ่า ยังไม่เห็นเลยว่าเราจะยังไงต่อนะ
คือ คือ คือมันไม่ได้เหนื่อยเฉพาะประเทศไทยนะ มันเหนื่อยกับท่านนายกด้วย เพราะต้องไม่ลืมว่าท่านนายกเนี่ย
อืม
ก็มีความสัมพันธ์กับตระกูลฮุนเซน
ค่ะ
ใช่ไหม มี มี มีภาพใกล้ชิดสนิทสนมอะ แล้วนี่มันมีปัญหากันระหว่างสองชาติเนี่ย
อืม แล้วถ้า ถ้า ถ้าสมมุติมันจะมีการปิดด่านเพิ่มอะไรขึ้นมาจริงๆอะนะ
เออ
มันจะเป็นดอมิโนอยู่เหมือนกันนะคะคือ
อืม
คือแถบนั้นทั้งหมดเนี่ยจะมีปัญหาเศรษฐกิจทันที
ใช่ การค้าชายแดนเนาะ
อ่า ในขณะที่ปัญหาเศรษฐกิจมันก็มีอยู่แล้ว แล้วก็
อืม
อ่า ดิจิตอลวอลเล็ตก็แจกไม่ได้แล้ว
ครับ
นะคะ อะไรที่มันจะกระเถิบไปข้างหน้า
อืม อืม
อ่า มัน มันหาไม่เจอไง แล้วพอมันมีปัญหาเศรษฐกิจจุดหนึ่งมันก็เป็นดอมิโนมาสู่จุดอื่นๆอีก
ครับ
แล้ววันนี้เราเหลือเวลาก็ไม่เยอะก่อนการเลือกตั้ง
สองปี
อืม
ประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ดังนั้นคือพูด พูดง่ายๆว่าถ้า ถ้าปรับอะไรที่มันเป็นการหักดิบกันจริงๆอะนะ ก็เตรียมแปลว่าเตรียมยุบสภา
ครับ
อืม แต่เมื่อเราประเมินแล้วว่าไม่น่าพร้อมเลือกตั้งตอนเนี้ย
อืม
นี่ นี่ นี่ยังไม่เห็นผลโพลนายกนะ
ครับ ยังไม่ออก
คุณรอดูผลโพลนายกรอบนี้สิ
อา
แล้ว แล้วมันจะเป็นคำตอบว่าพร้อมเลือกตั้งหรือเปล่า
ครับ
ถ้ายังไม่พร้อมเลือกตั้งก็ย่อมไม่อยากให้สถานการณ์มันนำไปสู่การยุบสภาได้ง่ายๆ ถูกไหมคะ
อืม
อืม เราจึงฟันธงว่าไม่น่าจะคิดสั้น
ครับ
อือฮึ
ฟันธงครับ กระทรวงมหาดไทยก็ยังกำกับดูแลโดยนายอนุทินชาญวีรกูล
<chuckles> พรุ่งนี้ดูข่าวกันอีกทีนะคะ
เหมือนเดิม
แต่อันนี้เราฟันธงด้วย
เอาฟันธงตอนนี้ก่อน
ด้วยเหตุด้วยผล
เออ
ของ ของการเมืองในภาพที่แบบแมคโครอ่ะ
ครับ
เออ เราไม่ได้ดูไมโครเป็นจุดๆว่า เออ นับเสียงแล้วมันเหมือนจะพอ
เออ ๆ
อ่า แล้ว แล้ว แล้วมันจะดี เพราะว่าอย่าลืมว่าปัจจัยทางการเมืองอื่นๆก็มีอีก อย่างเช่นถ้าพรรคใหญ่ออกไปแล้ว แน่นอนพรรคเล็กก็มีอำนาจต่อรองสูงขึ้น
ถูกต้อง
อ่า พรรคห้าเสียงสิบเสียง
ขึ้นมาหมดเลย
อ่ามีปากมีเสียงนั้นได้หมด
เออ
ในเวลาอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะ
โอเค นะฮะ อ่ะ ท่านผู้ชมนะฮะ
<chuckles>
ติดตามการเมือง รอดูกันต่อไปนะครับ ทั้งในเรื่องของการปรับครม.และท่าทีของไทยกัมพูชา เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีก เพราะว่าทางนู้นเขาใช้ Facebook ทุกวันจริงๆ ทั้ง
ใช่
สมเด็จฮุนเซน ทั้งลูกชายอย่างคุณมาเน็ต ไม่หยุดโพสต์
อ่า อ่า ก็ต้องบอกว่าการสื่อสารเขาเนี่ย
<laughs> ครับ
มันฉับไว
จับไวมาก
มัน มันกระชับ มัน
เออ
มันได้ผลน่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาเบ็ดเสร็จด้วยไง เขาของเขาเองเขาไม่ต้องปรึกษาใคร
ครับ อืม
เนี่ยที่กระทรวงการต่างประเทศของเราเนี่ยดูยังมีความกักกักเหมือนถูกยั้งไว้อะ
ครับ
ว่าอย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ
เอ
ทุกคนก็เลยดูเหมือนแบบไปไม่สุดกันหมดอะค่ะ
อ อ่ะไปสุดอยู่ฝ่ายเดียว
การการ อ่า การสื่อสารของฝ่ายไทยนี่มันจะเป็นออกแนว
ครับ
เอา เอาตรงๆนะโบดูแล้วเหมือนมีคนปรามอยู่ตลอดเวลา
เออเฮ้ย แต่ผมว่ามีฝ่ายหนึ่งไปสุดนะ ฝ่ายกองทัพไปสุดตลอดเลย ทุกวันเลย
<chuckles> ค่ะ
เออ